ใบเฟิร์นเคลื่อนไหวโพสต์บอกไว้แบบนี้ทำแฟนคลับแซวสนั่นไอจีถูกจับตามองสถานะมากขึ้นระหว่างคู่จิ้นใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์และนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ลูกชายแม่หมูพิมพากาที่ล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยพูดในทำนองว่าทั้งคู่สิ้นสุดทางเพื่อนพร้อมเลื่อนสถานะกันแล้วและรอฟังจากปากทั้งคู่กันอีกครั้งดีกว่าล่าสุดสาวใบเฟิร์นเคลื่อนไหวอินสตาแกรม @ใบเฟิร์นบ้านับว่าเป็นการโพสต์ครั้งแรกหลังถูกจับตามองประเด็นข้างต้นซึ่งในคลิปโฆษณาสินค้าบอกให้ช่วยเลือกจะทาปากแบบไหนดีแต่งานนี้แฟนคลับต่างหลุดโฟกัสคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก่อนจะช่วยใบเลือกมาตอบก่อนสุดทางเพื่อนแล้วจริงไหมหนูอยากแซวมากแต่หนูต้องฮึบเลือกนายอะไรแฟนนายเมื่อกี้เห็นข่าวว่าขยับจากเพื่อนเป็นแฟนนายแล้วหรอจริงเปล่าคะน้องนายทาให้ดีสุดชนะเลิศในจักรวาลค่ะหนูใบคนมีความรักมักดูเด็กลงไปนิดนึงอีอีแซวกันขนาดนี้ต้องรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงกันจ้า